เพื่อนๆดูครับวิวบรรยากาศช่วงเย็นๆครับ ข้าวกำลังออกรวงเหลืองอร่ามแล้วเพื่อนๆ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย 7 พฤศจิกา 2564 นะครับข้าวเหนียวนะครับเนี่ยข้าวเหนียวครับ แถบจังหวัดเลยเนี่ยเขาจะกินข้าวเหนียวครับปลูกข้าวเหนียวเป็นหลัก ฟูจิเมืองไทยครับหรือภูหอครับแต่นี่เรียกภูหอ นี่อีกมุมหนึ่งครับ ของไร่นเด่นนะครับ วันนี้จะทำเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะฮะก็คือ มีปลูกมันสำปะหลัง มีปลูกอ้อยสำหรับโรงน้ำตาลนะครับ มีทำนา มะขามหวานครับ แล้วก็มีบ่อปลาด้วยฮะ เพื่อนๆครับ มาที่สวนมะขามหวานนั่นเองอีกวันหนึ่งนะครับผมวันนี้รอบนี้นะฮะ วันนี้มืดหน่อย คลิปก่อนที่ถ่ายไว้นานแล้วฮะเมื่อ2 ปีที่แล้วร่วม3 ปีครับ วันนี้ออกฝักแล้วนะครับ อันนี้พันธุ์สีชมพูครับเพื่อนๆครับ เริ่มมีฝักแล้วนะฮะ ปีนี้ลูกดกมากเลย ดูเพื่อนๆโอ้มันมืดแล้ว ให้ดูใกล้ๆ นี่ฮะ เริ่มมีผลผลิตนะครับ เป็นมะขามหวานปลอดสารพิษนะครับ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะฮะโอ้ ปีนี้ฝักแตกเยอะเลย เพื่อนๆเห็นไหมฮะอันนี้คือ ปัญหาอย่างหนึ่งของมะขามหวานนะฮะปีนี้ทำไมฝักแตกก็ไม่รู้ผมยังไม่รู้สาเหตุนะครับ โอ้โหนี่ต้นเดียวฮะต้นเล็กๆครับเพื่อนๆดู เนี่ย มะขามหวานที่เมืองเลยครับ แถวเพชรบูรณ์ที่เขาขายกันทั้งปีก็มารับจากที่นี่ไปด้วยฮะ ขายอยู่แถวอำเภอหล่มสักแถวอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ นะฮะก็รับจากที่เมืองเลยด้วยฮะ โอ้โหเพื่อนๆต้นนี้ฝักยิ่งใหญ่เลยฮะโตมากเลย ฝักใหญ่ฝักโตแล้วนะครับผม โอ้โหติดดีจริงๆเลยต้นนี้ เพื่อนๆดูนี่ โอ้โหปีนี้ตกดกมากเลยครับ เสียดายนะเด่นมาค่ำไปหน่อย2 ปีแล้วไม่ได้มาครับช่วงสถานการณ์โควิดครับ ไปอยู่ศรีสะเกษ แล้วเข้ามากรุงเทพก็ติดกับดักอยู่กรุงเทพครับ2 ปีครับวันนี้เพิ่งได้กลับบ้าน ดูมุมกว้างนะครับ อันนี้หญ้าเพิ่งตัดมาใหม่ๆเองครับ ตรงนี้หมดไป ค่าตัดหญ้า 1,600 นะครับผม คนตัด4 คน ต้นนี้ก็ เริ่มออกเยอะเหมือนกัน เพื่อนๆครับไฮไลท์ครับต้นนี้ดู <laughs> เล็กนิดเดียว นี่เดือนพฤศจิกายนนะฮะฝักจะสุกเต็มที่ก็ประมาณเดือนธันวาถึงมกราฮะถึงจะเก็บผลผลิตได้นะครับเพื่อนๆครับ พันธุ์สีชมพูครับลูกจะ เล็กๆตรงๆนะครับแต่ถ้าเป็นสีทองมันจะ ฝักใหญ่โค้งนะฮะฝักจะโค้งอันนี้ฝัก เล็กฝักตรงรสชาติก็ อันนี้จะออกแบบ ความหวานไม่น่าต่างกันเท่าไหร่แต่อันนี้มันจะออกแห้งๆฮะ ออกแห้งๆแล้วแต่คนชอบบางคนเขาก็ชอบแบบหวานฉ่ำบางเนี้ยก็ชอบแบบหวานแห้งๆนะฮะ เนื้อจะแห้งๆนิดนึงไม่ จับไม่เลอะมือครับแต่ความหวานโอเค แล้วติดฝักเยอะ ดกนะฮะลูกต้นนี้ปลูกเสริมนะฮะ
ดกครับ
มาที่หลังเพื่อนเพราะว่าต้นแรกมันตายครับผมก็เลยปลูกเสริมก็ มันจะเป็นอย่างนี้แหละฮะลักษณะการปลูกพืชสวน ก็เราก็เอามาปลูกใหม่ต้นไหนที่ตายเราก็เสริมก็ยังไม่มีลูกออกมานะครับไร่นาเด่นอยู่เชิงภูหอครับผม เห็น ปลายตรงนั้นนะครับคือยอดภูหอหรือฟูจิเมืองไทยครับ สวยงามมากเพื่อนๆ ต้องดูอีกวิวอีกจุดหนึ่งจะเห็นสวยเด่น เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของเมืองเลยครับผมปัญหาหนึ่งของเกษตรกรนะฮะ ฝักแตกครับ ยังไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะฮะเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์มีสาเหตุก็ เม้นมาทางคอมเมนต์ให้ณเด่นทราบด้วยนะครับ แต่ก็มีเสียหายบ้างนะฮะอันนี้ติดดีหมด ครับผม ที่พาไปดูข้าวแล้วนะครับเพื่อนๆพาไปดูมะขามนะครับเพื่อนๆครับแล้วมาดูข้าวนะครับผม เนี่ยนาเรียนก็ปลูกข้าวไว้ประมาณ3ไร่นะฮะตรงนี้เอาไว้กินนะครับผม เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวฮะพันธุ์เมืองเลย ปีนี้งามมากเพื่อนๆดูดิ รวงติดดีมากเลย ไม่มีหญ้าเลยครับผม ปีนี้ใช้หว่านเอานะครับ <coughs> คนแก่อยู่บ้านไม่มีแรงทำแล้ว เมื่อก่อนดำเอาฮะแต่ปีนี้หว่านเอาครับหว่านนี้ก็รู้สึกว่าจะได้ผลดีอยู่นะปีนี้ นี่ครับผม ตรงนี้มีนาอยู่4ไร่นะครับ มีบ่อปลาอยู่ข้างบน บ่อปลาจะอยู่มุมนู้นนะครับมันมืดแล้ววันนี้ไม่รู้จะถ่ายให้เห็นหรือเปล่าเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็เป็นทางเข้านานะครับ ฝั่งนี้เป็นของน้าสาวแกลงอ้อยกับมันไว้นาแกก็ปลูกอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มีมะขามด้วยเหมือนกันหมด ใช้หลักทฤษฎีในหลวงรัชกาลที่9ครับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับปลูกผสมผสานครับ ให้เพื่อนๆดูฮะ อันนี้เป็นไห ไม่ใช่ป่ะอันนี้เป็นบ่อบาดาลที่นาเด่นเจาะนะฮะที่นี่เจาะแพงนิดนึงครับใช้ระบบลม 25,000เขาจะติดโซลาร์เซลล์แต่ว่าพอเจาะบาดาลเสร็จแล้วก็ งบประมาณก็ไปกับค่าเจาะหมดก็เลย เบรกโซลาร์เซลล์ไว้ก่อนนะฮะ นี่ฮะทำเพิงกั้นเอาไว้ <laughs> มืดแล้วครับเพื่อนๆมองไม่เห็น อันนี้มะขามหวานต้นใหญ่ครับ อันนี้หลายปีแล้ว10 กว่าปีแล้ว แต่ต้นนี้ก็เกือบ20 ปีแล้วมั้งเนี่ยเขาเรียกพันธุ์ขี้แมวตัวเนี้ย ฝักเล็กหวานอยู่แต่ ฝักมันเล็กครับผม พืชสวนครัวก็มีเพื่อนๆกะเพราครับผม นี่กะเพรา ตะไคร้ครับ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรวะ เดี๋ยวลืมชื่อละ มะละกอ อีสานต้องมีมะละกอครับตำส้มตำ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองฮะ น่าจะแขกดำแหละแต่กาย นี่ครับที่นี่มันเป็นที่ภูเขาฮะต้องเก็บ มีโอ่งเก็บน้ำฝนไว้กินนะครับผม โอ่งของหลวงฮะ มอบให้ อันนี้มะขามต้นใหญ่ครับของนาเด่นหลายปีแล้วอันนี้ ออกฝักเต็มที่แล้วนะเพื่อนๆเมื่อกี้ปลูกไป5-6 ปีมะขามหวานนะครับต้นนี้เป็นมะขามเปรี้ยวนะครับผม
ไม่มี ต้น
มะขามเปรี้ยวฮะ เอาไว้ทำกับข้าว สระของนาเด่นนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลอยู่ฮะหน้าแล้งใช้ประโยชน์จาก น้ำบ่อนี้ได้ฮะ ปลาก็มีหลายพันอยู่ แต่ส่วนมากจะเน้นปลานิลนะฮะนี่ทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ แบ่งพื้นที่ให้มีสระน้ำ ทำนาเอาไว้กินเอง ปลูกพืชผัก ปลูกพืชชนิดอื่นเช่นมะขามแต่ที่นี่จะเน้นมะขามหวานเป็นหลักฮะข้าวนี่ปลูกเป็นรองเพื่อเอาไว้กิน แล้วก็มี พวกปลูกมันสำปะหลังปลูกข้าวโพดข้าวโพดของนาเด่นก็อยู่ อีกฟากหนึ่งนะครับอยู่บน ติดเชิงเขานู้นนะครับผม ก็มีหน่อไม้ฮะนะ ไผ่กิมซุงครับหลายหน่ออยู่ มันมืดมองไม่เห็นเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นาเด่นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเผอิญมาธุระแค่วันเดียววันนี้ก็เลยถ่ายให้เห็นได้นิดเดียว เดี๋ยวเที่ยวหน้าก็จะถ่ายทอดให้ละเอียดมากกว่านี้นะฮะ พื้นที่ตรงนี้ก็10 กว่าไร่นะฮะ มีนาข้าว มีมะขามหวาน มีไร่ข้าวโพดนะฮะไร่ข้าวโพดก็ มีตลาดรองรับอยู่ที่นี่แต่ก็ได้ไม่เยอะหรอก ไร่มันสำปะหลังก็ปีนี้ก็ราคาดีหน่อย แต่ส่วนมากจะเน้นมะขามหวานนะฮะบ้านผมจะเน้นมะขามหวาน ข้าวเดี๋ยวก็ เอาไว้กินอย่างเดียวฮะแต่ก็มีเหลือขายนะที่นี่เพราะว่าเขา ปลูกไว้กินแต่มันเหลือขาย <laughs> มันกินไม่หมด3-4 ไร่นี่กินไม่หมดนะ ใช้ กี่คนนะ1 2 3 4 5 5 คนนะฮะเฉพาะชีวิตในครอบครัว5 คน พ่อแม่ ลูก ตากับยายฮะ ก็เป็น5 คน บางทีน้องก็มา ด้วยนะฮะนี่ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามจนจบนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจและเด่นด้วยนะครับสวัสดีครับ โน่นภูเขา อยู่หลังนานาเด่นนี่เอง ตรงนี้เขาเรียกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหอภูกระแตครับมันเชื่อมกับภูหลวงครับ เชื่อมกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ภูหลวงจังหวัดเลยนะครับผม